Did you know ไขปริศนาป่าชายเลน
สวัสดีค่ะ ผมเกษรินพรหมการ เจ้าหน้าที่ชุมชนสัมพันธ์และประชาสัมพันธ์ค่ะ หากนักท่องเที่ยวท่านใดนะคะ เคยเข้ามาเยี่ยมชมในเส้นทางเดินของศูนย์สิรินาถราชินี ต้องเคยได้ยินเสียงดังป๊อกป๊อกนะคะ ที่เกิดขึ้นในผืนป่าชายเลนอย่างแน่นอน ซึ่งเสียงปริศนานี้นะคะ คือเสียงอะไรและเกิดขึ้นได้อย่างไร วันนี้เราจะพาไปไขปริศนากันค่ะ เจ้าของเสียงปริศนานี้ก็คือเจ้ากุ้งดีดขันนั่นเองค่ะ กุ้งดีดขันหรือว่าบางพื้นที่เรียกว่ากุ้งกระเตาะนะคะ เป็นกุ้งที่สามารถพบได้ทั่วโลกเลยค่ะ ทั้งในทะเลแล้วก็ผืนป่าชายเลนนะคะ โดยในอดีตชาวเลมักจะจับกุ้งชนิดนี้นะคะ มาใส่ไว้ในขันโลหะ เพื่อใช้เป็นเหยื่อในการตกปลา เมื่อกุ้งดีดขันถูกรบกวนนะคะ จะขบก้ามเข้าหากันเกิดเป็นกระสุนฟองอากาศ กระทบกับขันโลหะทำให้เกิดเสียงดังกังวาน จึงเป็นที่มาของชื่อกุ้งดีดขันนั่นเองค่ะ ซึ่งความดังของเสียงนะคะ มีความสัมพันธ์กับขนาดของตัวกุ้งค่ะ กุ้งดีดขันนะคะ เป็นกุ้งขนาดเล็ก มีความยาวของลำตัวอยู่ที่ 5-10 เซนติเมตรนะคะ ขุดรูอาศัยบนพื้นดินเลนค่ะ กุ้งดีดขันนะคะ ทุกชนิดมีลักษณะเฉพาะตัว คือมีก้ามข้างหนึ่งที่มีขนาดใหญ่ และอีกข้างหนึ่งที่มีขนาดเล็กนะคะ และก้ามข้างใหญ่นี้เองนะคะ ที่สามารถทำให้เกิดเสียงได้ โดยเมื่อก้ามด้านบนและก้ามด้านล่างขบเข้าหากันนะคะ จะทำให้เกิดกระสุนฟองอากาศพุ่งออกไปด้านหน้า ปล่อยพลังงานออกมาในรูปแบบของเสียง ซึ่งความแรงของกระสุนฟองอากาศนะคะ สามารถทำให้ปลาขนาดเล็กสลบหรือตายได้นะคะ กุ้งดีดขันจะใช้กระสุนฟองอากาศนะคะ ในการล่าเหยื่อและขับไล่ศัตรูที่เข้ามาอยู่ใกล้รูอาศัยของพวกเขาค่ะจากการวิจัยพบว่าเสียงที่เกิดจากก้ามขนาดใหญ่ของกุ้งดีดขันนะคะ เกิดจากแรงดันของน้ำที่อยู่ภายในช่องว่างของก้ามเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทำให้เกิดเป็นฟองอากาศนะคะ ซึ่งฟองอากาศนี้มีความเร็วถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กระสุนฟองอากาศที่เกิดขึ้นนะคะ จะมีแรงอัดทำให้ปลาขนาดเล็กนะคะ ตายได้ในเพียงครั้งเดียวนะคะ แล้วก็มีระยะการทำงานออกห่างจากก้ามเพียง 4 เซนติเมตร แล้วก็มีระยะเวลาเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นนะคะ ซึ่งความดังของเสียงนะคะ มีความดังถึง 218 เดซิเบลนะคะ มีความดังมากกว่าเครื่องบินถ้าเทียบขนาดที่เท่ากันนะคะ การที่กุ้งดีดขันนะคะ ขบก้ามเข้าหากันนะคะ มีจุดประสงค์เพื่อล่าเหยื่อหรือว่าขับไล่ศัตรูนะคะ หรือสัมผัสได้ถึงภัยคุกคามนะคะ หากมีศัตรูหรือว่าสัตว์ตัวเล็กๆนะคะ เข้ามาใกล้รูอาศัยของพวกเขานะคะ เขาก็จะขบก้ามถี่ขึ้น แล้วก็มีเสียงดังที่ถี่ขึ้นด้วยนะคะ วันนี้เราจะไปพิสูจน์เรื่องนี้พร้อมๆกันค่ะ และในตู้นี้ก็คือเจ้ากุ้งดีดขันตัวเล็กแต่ทรงพลังนะคะ โดยเราจะเริ่มทำการทดลองนำกุ้งดีดขันมาใส่ไว้ในขันโลหะ แล้วจะลองใช้พู่กันนะคะ เป็นตัวแทนของศัตรูที่กำลังคุกคามกุ้งดีดขันกันค่ะ มาลองดูกันนะคะว่ากุ้งดีดขันจะตอบสนองอย่างไร แล้วเราจะได้ยินเสียงดีดขันจากกระสุนอากาศของเขาอย่างที่อธิบายไปข้างต้นหรือเปล่า เห็นไหมคะว่ากระสุนฟองอากาศที่เกิดขึ้นจากการขบกล้ามข้างใหญ่ของกุ้งดีดขันนั้นนะคะ มีแรงที่จะส่งไปกระทบกับขันโลหะจนเกิดเสียงได้จริงๆ สมชื่อกุ้งดีดขันเลยค่ะ ลองคิดดูสิคะว่าถ้าหากมีปลาหรือสิ่งมีชีวิตว่ายเข้ามาใกล้แทนพู่กัน อาวุธที่ทรงอานุภาพนี้คงทำให้เหยื่อนิ่งสลบได้อย่างไม่ยากเลยค่ะ และนี่คืออีกหนึ่งความมหัศจรรย์ของธรรมชาติในระบบนิเวศป่าชายเลนของศูนย์สิรินาถราชินีแห่งนี้ค่ะ
เพลินใจได้เรียนรู้ เคียงคู่อนุรักษ์ พิทักษ์ป่าชายเลน